ระงับ การบริการอินเทอร์เน็ต แล้วก็ประตูอินเทอร์เน็ตใต้น้ำนะคะ ที่ไปยังหน่วยงานทางการทหารและความมั่นคงของรัฐบาลกัมพูชาทั้งหมด
ขอยืนยันว่ารัฐบาลไทยยังไม่มีนโยบายห้ามการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังกัมพูชา ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาเอง เป็นฝ่ายที่ตัดสินใจระงับการนำเข้าน้ำมันจากไทย สำหรับฝ่ายไทยเรามีจุดยืนที่ชัดเจนครับ เราไม่ต้องการดึงประชาชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา มาเป็นผู้รับภาระจากปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่าง
ลวงโลกทั้งคู่แหกตาประชาชนแฉฮุนเซนหลอกคนเขมรโป๊ะยังไม่ได้ยื่นศาลโลกก่อนหน้าโม้บอกยื่นไปแล้วด้านนายกอิงการละครหรือไม่มาตรการตัดไฟฟ้าตัดเน็ตและน้ำมันเขมรแค่พูดไม่ได้จะทำกลายเป็นประเด็นค่ะเมื่อสื่อเขมรมีการพากันออกมาขยี้ยับหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาหรือว่าสบทก.ได้มีการออกมาแถลงข่าวประจำวันโดยนายนิกรเนตรพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศในฐานะโฆษกสบทก.และพลเรือตรีสุรสันต์คงศิริโฆษกสบทก.ฝ่ายความมั่นคงรวมแถลงโดยประเด็นสำคัญคือสบทก.แถลงยันทุกด่านไทยและกัมพูชายังเปิดทำการไม่ได้มีการปิดแต่มีการจำกัดการผ่านแดนเข้มงวดขึ้นเพื่อดูแลความปลอดภัยหลังประเมินสถานการณ์ย้ำไม่มีนโยบายห้ามการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่ฝ่ายกัมพูชาตัดสินใจทำเองฝ่ายไทยมีจุดยืนไม่ดึงประชาชนมารับภาระจากปัญหาระหว่างรัฐพร้อมกับชี้ว่าโซเชียลของเขมรว่ากล่าวเชิงลบเป็นสิทธิ์ขอให้คนไทยอย่าตอบโต้สุดโต่งสร้างความตึงเครียดและด้วยแถลงดังกล่าวค่ะก็ทำให้คนไทยมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ยับว่าสุดท้ายการลงดาบเขมรก็เป็นเพียงแค่การละครไม่ได้คิดที่จะจัดการกับเขมรอย่างเด็ดขาดเป็นการออกมาพูดเพื่อยื้อเวลาใช่หรือไม่แม้แต่ทางฝั่งเขมรค่ะก็ยังรู้สึกได้โดยสื่อคแมไทม์ได้มีการนำเสนอบทวิเคราะห์โดยนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ประจำกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชามีการระบุว่าเบื้องหลังรอยยิ้มแถลงการของรัฐบาลไทยเกี่ยวกับชายแดนกัมพูชาปิดบังความจริงอีกด้านด้วยกล่าวถึงแถลงการล่าสุดของไทยว่าข้อความสาธารณะของรัฐบาลไทยไม่สอดคล้องกับการกระทำในพื้นที่และประชาชนชาวกัมพูชาไม่ถูกหลอกได้ง่ายนักรูปแบบของสัญญาณที่ผสมปนเปกันขอให้เราเข้าใจชัดเจนว่า เรื่องเล่าของรัฐบาลไทยเต็มไปด้วยความขัดแย้งในแง่หนึ่ง เจ้าหน้าที่อ้างว่าพวกเขาแสวงหาสันติภาพและเสถียรภาพ ในอีกแง่หนึ่งเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านั้น นายกรัฐมนตรีของไทยได้ขู่ต่อสาธารณะว่าจะระงับการส่งออกไฟฟ้า น้ำมัน และสินค้าไปยังกัมพูชาภายใต้ข้ออ้างคลุมเครือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ น่าสงสัยหรือไม่ที่เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเกิดภัยคุกคามนี้ รัฐบาลไทยกลับเปลี่ยนมาส่งข้อความว่าไม่เพิ่มระดับความรุนแรงและห่วงใยด้านมนุษยธรรมทันที หากนี่ไม่ใช่การข่มขู่ในระดับที่รัฐปกปิดไว้ในรูปแบบของการทูตแล้วจะเป็นอะไรได้อีก และก็มีการซัดแรงว่าสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมืออาชีพของรัฐบาลไทยนั้นเป็นเพียงการหลอกลวงที่ซ้อมมาอย่างดีเท่านั้นโดยแสดงให้สื่อมวลชนและชุมชนระหว่างประเทศเห็นเป็นหน้าหนึ่ง ซึ่งก็คือการให้ความร่วมมือ ความสงบและความระมัดระวัง ส่วนอีกหน้าหนึ่งนั้นก็มุ่งตรงไปที่ภายใน ทำให้เกิดความตึงเครียด ขู่เข็น และก็ปลุกปั่นความรู้สึกต่อต้านกัมพูชา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวในประเทศอย่างไรก็ตามค่ะ พฤติกรรมการเล่นละครแหกตาประชาชน ทางฝั่งผู้นำกัมพูชาก็ใช่ย่อย เพราะล่าสุดค่ะ ฝ่ายต่อต้านของกัมพูชาก็ได้มีการออกมาแฉเอง ว่ารัฐบาลตระกูลฮุนยังไม่ได้มีการยื่นเอกสารฟ้องศาลโลก ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการโม้ไว้ว่าส่งเรียบร้อยแล้ว ด้วยก่อนหน้านี้ค่ะ ฮุนมาเน็ตได้มีการโพสต์ส่งจดหมายถึงศาลโลกแล้ว เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับมีการเย้ยไทยว่าวันที่ยื่นเมื่อ หกสิบสาม ปีก่อนก็ชนะคดีเขาพระวิหาร โดยเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาที ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่ากัมพูชาเลือกกฎหมายระหว่างประเทศและสันติภาพ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลกัมพูชาได้ส่งจดหมายอย่างเป็นทางการถึงศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ เพื่อแก้ไขข้อพิพาทชายแดนในพื้นที่ปราสาทตาเมืองทม ปราสาทตาเมืองโต๊ด ปราสาทตาควาย และช่องบก โดยบังเอิญเมื่อ หกสิบสาม ปีที่แล้ววันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันประวัติศาสตร์ที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้ตัดสินให้กัมพูชาชนะคดีปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งก็เป็นการโม้แหกตาประชาชนชาวเขมรแบบเต็มๆแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นค่ะเพียงแค่ สอง วัน คือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าชาวเขมรค่ะที่มีการระบุว่าตัวเองเป็นสื่อเขมรได้มีการออกมาเปิดเผยว่าฉันว่าการโกงก็คือการโกงฉันตรวจสอบทุกอย่างในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ แล้วแต่ไม่มีการร้องเรียนจากกัมพูชาไม่พอฉันจึงโทรไปหาประธานศาลยุติธรรมระหว่างประเทศคือนายยูจิน อิวาซาวะ และเขาก็บอกว่าไม่มีเลยเขาเป็นคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าถ้ามีเขาจะช่วยหาความยุติธรรมให้กับประชาชนกัมพูชาด้านล่างนี้เป็นรูปภาพและข้อมูลบางส่วนที่ฉันนำมาจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ ไอ ซี เจ หรือว่าศาลโลกพร้อมกับมีการลงภาพหลักฐานค่ะการสืบค้นบนเว็บไซต์ของศาลโลกแต่ก็ไม่ปรากฏการยื่นของเขมรแต่อย่างใดซึ่งเรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่มีกระแสข่าวล่ำลือว่าเขมรมีการยื่นศาลโลกไปแต่ศาลโลกปัดตกไม่รับแต่จะบอกว่าไม่รับก็ไม่ได้เพราะมีคำกล่าวของประธานศาลโลกคนปัจจุบันออกมาขณะนี้มันก็น่าคิดและแล้วค่ะในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยเมื่อหน่วยงานราชการของเขมรโป๊เองโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่เพิ่งผ่านมาดันปรากฏข่าวกัมพูชาถกนัดแรกเตรียมเอกสารพื้นที่พิพาทยื่นศาลโลกโดยสำนักข่าว Fresh News กัมพูชารายงานว่าปรักสุคนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาเป็นประธานการประชุมนัดแรกของคณะกรรมการจัดเตรียมเอกสารเพื่อยื่นต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ ประเด็นเกี่ยวกับข้อพิพาทพื้นที่ สี่ จุดบริเวณช่องบกปราสาทตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดและตาควายหน้าที่ทำการกระทรวงซึ่งก็สร้างความไม่พอใจค่ะให้กับชาวเขมรที่โดนต้มจนเปื่อยอย่างมากออกมาโจมตีรัฐบาลฮุนเซนว่าฉันบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องโกหกแล้วเมื่อก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าส่งเอกสารแล้วล่ะแล้วทำไมคุณถึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อเตรียมส่งเอกสารให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศอะไรอีกและก็ยังมีการออกมาแฉฮุนเซนเจ้าพ่อ fake news ที่มีการปั่นข่าวว่ามีการขึ้นบิลบอร์ดของฮุนมาเนตขนาดใหญ่กลางไทม์สแควร์ใจกลางเมืองนิวยอร์กเพื่อต้อนรับการมาถึงของฮุนมาเนตโดยชาวเขมรค่ะมีการออกมาแฉว่านี่เป็นภาพลวงที่ตระกูลฮุนเตรียมไว้ให้ขอความกรุณาเพื่อนร่วมชาติทุกคนอย่าหลงเชื่อการหลอกลวงของตระกูลฮุนและร่วมกันล้มล้างระบอบเผด็จการในปัจจุบันเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและการเติบโตทางเศรษฐกิจและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวกัมพูชาอีกคนบอกว่ามีบางอย่างที่ฮุนเซนและฮุนมาเนตสามารถทำได้เพราะพวกเขาไม่ละอายที่จะโกงประชาชน